เอาแล้วก็กราบสวัสดีชมชมทุกท่านกันด้วยนะครับ ซึ่งวันนี้มาพบกับผม Major Gamer กันอีกแล้วนะ ซึ่งวันนี้ผมก็จะมาเล่นเกมมาครับ ตอนประมาณ ห้าทุ่ม เออ สี่ทุ่มนะครับผม โอเค ก็เสียง เบาๆหน่อย ตอนนี้ผมก็เพิ่งเข้าเกมมานะครับทุกคน หลายๆคนอาจจะได้ยินผม พูดน้อยก็ก็
เออเออเออ
เดี๋ยวผมมาพากทีหลังนะครับทุกคน โอเค เดี๋ยวผมจะใส่ตัวหนังสือตัวอักษรมาด้วยนะ โอเคทุกคน ไปเริ่มกันเลย โอเคนะครับทุกคน ตอนนี้ก็มาประมาณ นานมากแล้วนะครับทุกคน ผมตัดออกนะ คือแบบเกมเขาจะมีแบบ stop นะทุกคน stop ไว้เลยทีเนี้ยผมก็มา เข้ามาฉากนี้ทุกคน โอเค ซึ่งนานมากเลยทุกคน ตอนนี้ก็ประมาณ แต่ก่อนประมาณสี่เท่าไหร่ไม่ใช่สี่ทุกคน ยี่สิบสี่ ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่เนี่ยผมว่า น่าประมาณนั้นนะทุกคน โคตรนานนะขอบอก โอเคมาดูกันว่าตอนนี้ผมจะได้เป็นผีหรือเปล่าเนาะ ถ้าผมเป็นผีนี่ผมจบคลิปทันทีเลยนะครับ ล้อเล่นนะครับทุกคน ถ้าผมเป็นผีเนี่ยผมก็จะไม่ทำร้ายเขานะครับ ผมก็จะปล่อยให้เขาไปนะครับทุกคน โอเค รอด สิแล้วเป็นใครนะ มาดูกันว่าจะเป็นผมหรือเปล่า น่าจะไม่ใช่ผมนะ อ่า ไม่ใช่จริงด้วยทุกคน โอ้ น่ารักจังเลย คืนนี้กูนอนไม่หลับแน่นอนกู ชิบหายแล้วอุ้ย โอ้โห เกิดตรงมัน teleport เนี่ยนะ วิเพื่อนเฮ้ยนะกู พยายามใกล้ๆตรงทางออกไว้ทุกคน พยายามอยู่ให้ใกล้ทางออกทุกคน โอเค ผีมา ถ้าผีมามันจะเป็นสีแดงๆทุกคน ถ้าใครเคยเล่นนะ ผมก็เคยเล่นเป็นหลายครั้งเลย ผมติดมากแบบนี้ คือแบบมันสนุกนะทุกคน มันจะเราก็ได้ลุ้นใช่ปะ ว่าใครได้เป็นผีทุกคน อุ้ย ขออภัยที่มีเสียงกลด้านนอกด้วย เออบัดดี พวกนายรอฉันด้วย ไปไหนดีแก๊งวัยรุ่นเรา เอออุ้ยนั่นดูแล จุดเลือดแบบนี้ คุ้นเคยแน่นอน เพื่อนรอกูด้วย เพื่อน เพื่อน เราจะไม่แยกจากนาย เราขออยู่กับนายหน่อยนะ เพื่อนไปไหนอ่ะอุ้ย เก็บของก่อน ชื่อเฮ้ยรอด้วย รอด้วย ไม่เพื่อน รอด้วย รอด้วย คือน่ากลัวมากเลย ถ้าเราโดนผีหลอกนี่คือเกมเลยนะ ใช่ แต่อุ๊ยยังไม่จบอู้ ตกใจหมดอุ๊ย ข้างหลัง ข้างล่างโอ้ตกใจหมดเลย ว้าว ผมชอบทำเสียงแบบนี้นะครับทุกคนว้าวอุ้ย กูตกใจหมดเลย เพื่อนมันไปไหนแล้ววะ เฮ้ยกูตกใจหมดเลย น่ากลัวไหมเพื่อน เพื่อนเราเป็นผู้ชายเหรอ ขอดูหน้าหน่อย ขอดูหน้าหน่อย ฮัลโหลเพื่อน โอ้เพื่อน รอด้วยเรากลัวนะ เฮ้ยทุกคนน่ากลัว ตามเพื่อนไปดีกว่า เพื่อนรอด้วยดิ ไปไหนไปก็ด้วยกันเรา เหมือนคนนี้เขาจะเป็นแฟนกันหรือเปล่าทุกคนหน้าเหมือนกันมากๆหรือเขาจะเป็นนั่นแหละอือนะ ผมไม่เจอผีเลยแต่ผมก็จะอุ้ยตกใจหมดเลย สวัสดีเพื่อน แล้วก็แค่ตามเข้าไปเท่านั้นเองอู้ ไอตัวนี้นี่หว่าเอ้ย ข้างล่างโดนแล้วไง รอด้วย ตามคนนี้ไปดีกว่าเขาเขาเก่งแล้วก็ หืม เขาทำอะไรวะกินคุกกี้เหรอ กลัวมากเลยตอนนี้ตอนที่เพื่อนมันยืนนิ่งๆเนี่ย กลัวมากเลยเออ ไม่เข้าใจ What ไม่เข้าใจ ไม่เข้า เข้า โคเข้า สระเอาเข้า ไม่โทรวะ โอ๊ยโอ๊ยชิบหายแล้วไม่เข้าใจ What the fuck ส่งอะไรวะ ไม่อะไรวะโมไม่อะไรวะ What the fuck เป็นคนไทยไว้เพื่อนเราเป็นคนไทย โอ้ไม่ใช่เราเป็นคนไทย อะไรนะอะไรนะนึกว่าเป็นคนอังกฤษอ๋อ นึกว่าเป็นคนอังกฤษ แต่เป็นคนไทยเพื่อนอย่าคิดผิด ตามเราทำไม กลัว ก กลอ สระอัว กลัว กลัว พิมพ์ไม่เป็นอ่ะเออก็พิมพ์ไปก่อนแล้วกัน กลัว มันมา ทำไมวะ สงสัยเราพิมพ์ มามาเออ เขาเป็นคนอังกฤษหรือเปล่าวะเออน่าใส่ เอ้ยรอด้วยรอด้วย หาวู เรียกทางออกเพื่อนมา เฮ้ย ผีมันอยู่นิ่งๆมาเร็วเพื่อนมาเร็ว อู้ขอบคุณมากนะ ว้าวอู้ โอ้ย โอเค โอ้โอเคเดี๋ยวเราไปคุยกับเพื่อนดีกว่า ไม่รู้เขาจะเป็นผู้หญิงหรือเป็นผู้ชายนะ คนเมื่อกี้อยู่ไหนวะ คนนี้หรือเปล่า คนนี้หรือเปล่าทุกคน เจ้าคนไหนอ่ะ เออเข้าอยู่ไหนก็ไม่รู้โอเค ช่างมันเถอะ โอ้ยผีนี่โคตรน่ากลัวเลยยังดีนะที่ผมรอดไป ไปไปเพื่อนเร็วๆเราไม่อยากให้นายโดนฆ่า เอาเพื่อนอยู่ก็อยู่ตรงนั้นนี่หว่าเออใช่ทุกคน อุ้ยตรงไหนวะเนี่ย ฮัลโหลเพื่อนนายมายังอ่ะ คนไหนอ่ะทุกคน คนนี้ปะ คนนี้ที่เราเจอนี่หว่าทุกคนไม่ใช่ แต่เป็นคนที่ว่าไอ้ผู้ชายใช่ปะ ผู้ชายกินคุกกี้น่ารักดีนะ ตัวละครเขาทำไมเป็นตัวนี้วะเนี่ยผมทำไมเป็นตัวเนี้ย ใครรู้ก็บอกมาได้นะครับโอ้ เพื่อนคนไหนนะ ลืมแล้วทุกคนอ๋อข้างบนนี้ใช่หรือเปล่า ใช่ปะทุกคนเออผม ใช่ปะใช่คนเมื่อกี้ปะทุกคน ไม่ใช่ผมจำชื่อได้นะตัวเขาเรืองแสงมากเลยตอนนี้ สว่างจ้านะครับทุกคน โอเคมาดูตอน ไปกันเลยดีกว่าวู้ฮู้ เอาเดี๋ยวลืม เอออย่าลืมติดตามช่อง Major Gamer ด้วยนะครับเออบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บอ้าวเราก็ถึงคิวลุ้นแล้วเหรอว่าเป็นใครตานี้ หวังว่าจะไม่เป็นผมด้วยกันแล้วก็จะไม่เป็นผีตัวร้ายๆด้วย แค่คนเมื่อกี้หรือเปล่าวะเนี่ย คนเมื่อกี้หรือเปล่า ใช่หรือเปล่าฮัลโหล คนนี้นี่เอง ครับอะไรอะ ตามคนนี้มาได้กันนะทุกคนเขาร่านัก น่ารักดี แต่ผีก็ไม่น่ารักนะผีผีก็น่ารักแล้วทุกคน เฟงอะไรวะ ว้ายกูตกใจหมดเลย เชี่ยผีมาเกิดตรงนี้เหรอ What the fuck you mocking dead ไม่ ผีมาเกิดตรงสนามบาสของทุกคน เราจะตายก่อนเธอนะ <laughs> ไม่นะทุกคน อ่ะเฮียตายก่อนเพื่อนเลย โอเค ไม่ทุกคนคือเราต้องอดอะไรหาอะไรประมาณนี้ด้วย โอเค ก็กลับโลกกันเลยดีกว่า กลับโลกกลับยังไงวะรีเกมเลยคือ รีเกมเลยทุกคนรีเกมรีเกมนะทุกคน อ่า โอเค โอเค ผมมาเล่น map อะไรดี map สนุกสนุก parkour แล้วกัน โอเค ช่วงนี้ถามคำถาม คิว แอนด์ เอ ทุกคน เออใช่ ผมไม่รู้ว่าจะตอบ คิว แอนด์ เอ ยังไง ผมก็ ทำ คิว แอนด์ เอ แล้วกันนะ เออทำ คิว แอนด์ เอ อะไรประมาณเนี้ย เออ ทุกคนจะได้สนุกสนุกกัน นะ โอเค ผมจะตอบเฉพาะล่วงหน้าก่อนเลยแล้วกันนะ โอเค มาเริ่มต่อ ขอถือสปริงหน่อย เออ ตอนนี้ผมก็ประมาณอายุสิบแล้วทุกคน โอเค อันนี้คือ คิว แอนด์ เอ นะ หลายคนอาจจะยังไม่ตอบผมหรือยังไม่นั้นก็ได้นะ หรืออาจจะยังไม่ เออ คอมเมนต์นะทุกคน เออ หรืออาจจะยังไม่คอมเมนต์นะ ก็ถ้าใครอยากตอบ คิว แอนด์ เอ กับผมเนี่ยก็ เออ ก็พิมพ์คอมเมนต์มานะ ผมจะลง YouTube แล้วก็แอด TikTok เลยนะทุกคน ไม่รู้ว่าจะลง TikTok ได้หรือเปล่านะ ด่านนี้โคตรยากเลยทุกคน ตายอีกต้องเริ่มใหม่แน่นอน โอเคเรียบร้อย ถ้าใครอยากให้ผมเล่น Minecraft Parkour หรือ Roblox Parkour เนี่ยก็คอมเมนต์มานะครับทุกคน Minecraft Parkour นี่ผมไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่อ่ะ แต่ Roblox Parkour นี่โคตรเก่งเลย โอเคทุกคน ผมไม่รู้ว่า ตอนนี้คนติดตามผมก็ไม่ค่อยมีเยอะเท่าไหร่นะ โอเคก็ เป็นกำลังใจให้ทุกคน ด้วยนะครับผม มัวแต่คุยแล้วเนี่ย เออใช่ คิว แอนด์ เค มันต้องคุยดีวะเอ้ยเกือบ อู้แบตไม่อะไรตอนนี้วะเนี่ย แบตมาเป็นอะไรตอนนี้ อึ๊บโอเค โอ้ยตายอีกแล้ว ถ้าใครอยากให้อ่ะ ถ้าใครอยากให้ผมเล่น Minecraft Parkour ในคอมเนี่ยก็ เม้นบอกได้นะครับ อันนี้คือ คิว แอนด์ เอ ล่วงหน้าเลยเนี่ยเออผมไม่ผมคือผมไปศึกษาหาข้อมูล คิว แอนด์ เอ มาแล้วอ่ะผมไม่รู้ว่าเขาจะทำยังไงมีช่องช่องหนึ่งอ่ะทุกคนที่เขาบอกว่าทำตอบคำถาม คิว แอนด์ เอ ล่วงหน้าทุกคนไม่รู้ชื่อช่องเขาชื่อว่าอะไรนะทุกคน ก็ ผมไม่รู้เหมือนกันว่าชื่อช่องเขามันชื่ออะไร ช่องเออไม่ใช่ช่อง สิ สิ เออนั่นแหละ <laughs> ผมก็พูดภาษาไทยบ่ค่อยเป็นนะครับทุกคน ผมเป็นลูกครึ่งอีสานดิ แต่ก็ไม่ค่อยลูกครึ่งเท่าไหร่หรอกนะ ที่จริงผมก็เป็นคนลูกครึ่งอีสานอะไรนะ อ่ะปุ๊บ ปุ๊บโอเคอ่ะปุ๊บโอเคเรียบร้อย ชืบเอ้ยตก โอเค ผมชอบเล่นเกม Minecraft มากกว่าเออ ไอ Roblox แต่ Roblox ก็เล่น parkour แล้วก็ map ผีแล้วก็เพื่อคลายเครียดนะทุกคน โอเค โอ้โฆษณาบิน โอเคทุกคน ผมก็ อะไรต่อดีวะ ผมก็สะ อะไรต่อดีวะ อุ้ยตัวโอ้โห ปึ๊บ ผม ผมชอบช่องไหนที่สุดในโลก ผมก็ชอบเออ ช่อง ช่องมือลาฟอะไรนะ ตอนกินมาม่าดูทุกทีเลย แล้วก็บายคิลเลอร์ด้วย ตัว เออทุกคนถ้าใครรู้วิธีลง mod แปลงร่างก็บอกผม มานะครับ ตอนนี้ผมกำลังฮิตอยู่นะ ผมฮิตมากเลยตอนนี้ mod แปลงร่าง เป็นเหมือนแบบ เออผมชอบอะไรประมาณนี้ ที่จริงผมก็อยากได้ที่สุดในโลกเลยทุกคน mod แปลงร่างนะ แต่เออก็หมดหมดความอยากได้แล้วนะ เพราะ Minecraft ตอนนี้ สองพันยี่สิบสอง แล้ว มันสร้างขึ้นมาตั้งแต่ สองพัน ประมาณ สิบเก้า มั้ง สองพันสิบเก้า เออ คือแบบนานมากกับทุกคน ตอนนี้ก็ประมาณ สองพันยี่สิบสอง แล้วนะทุกคน ถ้าใครรู้บอกเมมมาในคอมเมนต์ เดี๋ยวผมไปไล่ดูทีละคลิปทีละคลิปแล้วกัน โอเค คลิปนี้เราอาจจะยาวหน่อยนะครับทุกคน แต่ก็ประมาณ สี่สิบ แล้วนะนะอ้อเกือบตกเลย ตอนนี้ผมก็อัดได้ประมาณ สี่สิบ นาทีแล้วทุกคน ไม่ใช่ ไม่ใช่ สี่สิบ นาที สี่สิบสี่ นาทีนะครับทุกคน โอเค ซึ่ง ผมเรียนอยู่ตรงไหนก็ อันนี้คือ คิว แอนด์ เอ ล่วงหน้านะครับผม วัดวชิรธรรมสาธิต รัชกาลที่สิบหรือรัชกาลที่เก้าก็ไม่รู้ จะเป็นโรงเรียนยอดยอดยอดฮิตของทุกคนใช่ไหม เด็กกรุงเทพเขาก็ลองชอบมาเรียนตรงนั้นแหละ แต่ผมเป็นเด็กบ้านงอก บ้านนอกถ้าเกิดคน ปึ๊บ โอเค อะไรต่อดีวะ เออ อะไรต่อดีวะผมนึกไม่ออกเลยเนี่ย คิว แอนด์ เอ เนี่ย เออ ทุกคนทุกคนน่าจะเม้นเม้นบอกกันก่อนหรือเปล่า คิว แอนด์ เอ ตอบได้ทุกคลิปนะทุกคน เดี๋ยวผมจะลงคลิปประมาณ ยี่สิบสาม อี พี ด้วยกัน อันนี้ มาครับ parkour อี พี ที่หนึ่งโอ้ไม่ใช่ <laughs> Roblox parkour อี พี ที่หนึ่งทุกคน โอเค ว้ายกระโดดบอกไป โอเคทุกคน เราอย่าเสียงดังนะครับ ทุกคน โอเคทำเสียงเหมือนเดิมกันเลยดีกว่า ฮึบอ่าได้แล้วฮึบอ่า ฮึบอ่าได้แล้วอู้แบบนี้อีกแล้วโฆษณาก็มาขั้นเหมือนเดิม โอเคถ้าทุกคนอยากให้ผมเล่นมาครับ speedrun ก็ ผมก็ไม่ค่อยเล่น speedrun เท่าไหร่ ผมก็ไม่ใช่ดีมานะทุกคนนะ ผมไม่ใช่ดีมพอที่จะเล่น speedrun อะไรแบบนั้นได้หรอกนะ คือบางคนก็อยากให้ผมเล่น speedrun ไง speedrun มันต้องระดับมือลัฟเออ ไม่ใช่สิ ต้องระดับ professional ทุกคน โอเค ถ้าใครอยากให้ผมทำหนึ่งร้อยวันก็ ยากเกินหรือเปล่า เอาชีวิตรอดก็ได้นะทุกคนไม่ต้องเอาหนึ่งร้อยวันมัน คือมันกดดันเกินนะทุกคนผมทำหนึ่งร้อยวันไม่ได้ คือผมทำเป็น อี พี อี พี เลยก็เนี่ยพวกก็ได้นะทุกคนโอ้ย คือแบบนั้นผมก็ได้นะ นะเออถ้าหนึ่งร้อยวันอยู่โอ้โห สามสิบกว่าชั่วโมงอะทุกคน คือแบบ เออก็ไม่รู้อะทุกคนนะก็ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วอะนะ คือนะ คือผมชอบเล่น Minecraft แล้วก็ Roblox Free Fire Minecraft ในคอม เออ พับ จี ก็ไม่ค่อยชอบเล่นเท่าไหร่ พับ จี ก็พอพอได้นะ พอเท่า Free Fire แต่ พับ จี ผมไม่ค่อยเล่น ส่วนใหญ่ผมเล่น Minecraft ในคอมโอ้ นะครับทุกคน เออผมจะเล่นเออ Minecraft Speedrun ให้ทุกคนดูเมื่อพรุ่งนี้ พรุ่งนี้แม่ผมไม่อยู่พอดีเลย จะแว้นกันทั้งบ้าน แว้นกันทั้งบ้าน อู้อุ๊บอะชืบโอเค ไม่ต้องกลัวทุกคน มากับผมไม่มีตายแน่นอน <coughs> โอ้ แมว ตอนนี้ผมชอบกินอะไรมากที่สุดก็ คิว แอนด์ เอ ลงหน้าเหมือนเดิม คิว แอนด์ เอ ไม่ใช่ คิว แอนด์ ยู ผมชอบพูดว่า คิว แอนด์ แอล ตลอดเลยทุกคน ผมไม่รู้เป็นไร เออ ตรง โอ้ย โฆษณาอีกแล้ว ตอนผมตายตลอดโฆษณามาขัดขวางจังหวะของผมพอดีเลย เอ๊บอ้าวตกช่างนั้นซึบ ซึบอ้าวตกอีกแล้ว เออเออเออชืบเฮ้ยไม่นะ โอ้โหเราต้องใช้สมาธิ อะชึบโอเค ฮึบเฮ้ยอย่าให้เปิดปูเนี่ย ฮึบอะชึบโอเค อะไรต่อดี เออถ้า อะไรต่อดีวะ นั่นดิผมลืมเลยทุกคน คิว แอนด์ เอ ล่วงหน้าทุกคนน่าจะเมนมาบอกผมก่อนผมคิดผิดไปแล้วไม่นะละผมคิดผิดไปแล้วฮือผมน่าจะไม่ตอบ คิว แอนด์ เอ ล่วงหน้าก่อนทุกคนเลยอ่ะ เออผมไม่รู้อ่ะทุกคน อืม ผมเรียนอยู่ปไหนก็ปสี่ทุกคน อายุกี่ขวบก็สิบทุกคนผมเกิดหกห้าห้า ก็อาจจะประมาณเก้าแล้วกัน เออนะ ครับทุกคน เออ มีใครจะทำอะไรอีกไหม ไม่มีนะ จบคลิปกันเลยหรือเปล่ายัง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 ไม่จบ อืม ตอนนี้แบบก็ประมาณ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เลย ล้อเล่นนะทุกคนมันก็ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ จริงแหละ โอ้ย ตอนนี้มือสั่นมากเลยนะเนี่ย ถ้าใครอยากให้ผมทำ คิว แอนด์ เอ ก็ คิว แอนด์ เอ อี พี สอง ก็ คอมเมนต์มาได้ด้านล่างนะครับผม ไม่เก็บพอไม่เก็บพอ โอเค เสียงใครวะเมื่อกี้ เอ้ยหูผมฝาดไปเออ เดี๋ยวนะ เสียงมันคุ้นๆอ๋อ นึกว่าอะไร ไม่มีอะไรทุกคน โอเคก็ คิว แอนด์ เอ ก็จบไปเพียง ยังไม่จบก็ บอกตรงๆเลยทุกคน ไม่มีผู้ปิดผู้ติดตามผมก็ประมาณศูนย์กว่าคนศูนย์ผู้ติดตามประมาณล้านกว่าคนผู้ไม่ติดตามก็ ผู้ ผู้ติดตามก็ ศูนย์ผู้ไม่ติดตามก็ล้านนะครับทุกคน โอเค อึ๊บโอเค ก็ ผมชอบเล่นเกม Minecraft ย้ำอีกรอบนะครับทุกคนผมชอบเล่นเกม Minecraft แล้วก็ Roblox แล้วก็ Free Fire Free Fire นี่ตัวปัญหาเลย ที่ไม่ชอบนะเกมที่ผมไม่ชอบก็คือเกมผี เกมอะไรที่มันแบบเออแนวสนุกสนุกอ่ะเออผมไม่ชอบอะไรเลยผมไม่ชอบเกมสนุกสนุกไงทุกคน เออใช่ คือตอนไหนที่มีเพลงบรรเลงมานี่โอ้โหอยากอายตลอดเลยทุกคนแบบเหมือนแบบอะไรนะ เหมือนแบบ อายอะไรเงี้ยเอออายไงเงี้ย ตอนเสียงเสียงเพลงเกมไหนเกมหนึ่งบรรเลงมาสักเพลงเนี่ย อย่างเช่นเกมหาอะไรก็ไม่รู้ เดี๋ยวผมเปิดให้ฟังตอนท้ายคลิปเลยกัน โอเค เดี๋ยวก่อนนะ ล้อเล่นทุกคน